เรื่องตะวันนี่บ่อนบ่
อ่าสบายดีเนาะ เอฟ ซี หมดทุกคนเนาะนี่มื้อนี้บ่าวสีเทียนกับอาจารย์และก็ทีมงานเนาะนี่ทีมงานสร้างมันอยู่เซ่เนาะพี่น้องเนาะอยู่แคมป์เซ่เนาะมาหาปลาคือเก่ามื้อนี้มั่งปกพี่น้องเอ้ยนี่
มาเด้อมาเด้อ ชมบรรยากาศ
ชมบรรยากาศวิวธรรมชาติเนาะ
เด็ดวิว
บอกเขาแน่ครูกระตังอีใส่
อืมนี่เนาะพี่น้องเนาะนี่อยู่เซ่เลยพี่น้องเอ้ยนี่
ข้างหน้าผมคือว่าผู้ประตั้งมัน
นี่ นี่พี่น้องเอ้ยอันนี้เขาเอิ้นว่าปกเนาะพี่น้องเนาะกำลังมางเนาะขอให้น้องๆเพิ่นมางนี่กำลังมางพี่น้องเอ้ยเฮาก็หินอยู่ในพุ่นเนาะอยู่อยู่ในน้ำแล้วก็ปลามันก็มาอยู่เนาะกับอาจารย์ก่อนจะได้สบายดีอาจารย์
เออสบายดีสบายดี
มาเฮ็ดหยังเนาะมื้อนี้เนาะมาแนะนำให้ เอฟ ซี พอได้รู้จักแหน่ว่าเออเฮามาเฮ็ดหยัง
มื้อนี้สิมางปกเนาะนี่เนาะปกเนาะ
อ่าโดยโดยมังปก
เออมางปกกินปลาธรรมชาติบ้านเฮาเองนี่
เออโดยโดยโดย
เออมาเบิ่งนำกันได้หรือบ่เนาะมาลดนำกันเนาะพี่น้องเนาะ
โดยโดยโดยอ่ะ
ทีมงานเฮาไปนี่
นี่กับทีมงานเฮาใจขอบใจ
มาเด้อมาเด้อ
วู้คัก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 
อะไรเงี้ยปกอยู่ล่ะอ่าเดี๋ยวละตัวยังเขียนปุ่นปกอยู่
คันคันได้นี่สิก็โตเนาะพี่น้องเนาะคันบ่ได้นี่มันสิทิ่มเลยนี่
ผมเชียงต้นกันแหละต้นจ้ะ
เจ้า
อ่ะเราจะเพียง
นี่พี่น้องนี่
ไอ้ไอ้บาปอีกเรื่อง
อ๋อนั่นก็เอาให้วานใส่เนาะวานใส่ปกแล้วก็เขาก็มางมางมางพี่น้องเลย
เบิ่งเนอะเบิ่งเนอะ
แต่ว่าขอโทษขออภัยบางเทียนบ่สามารถถ่ายอยู่ในน้ำได้เนาะ
เอาไว้เด้อไว้เด้อ อ๋อฉันมุดนำบ่ได้เนาะ
<laughs> บ่แม่นกล้องนี่เนาะพี่น้องเนาะเป็นน้ำกล้อง
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเสียเลยไป
แบบว่าตะตลกเลย
ควาย
ว่าแห้งหรือว่าใหญ่พอดีบ่
โอ้คักคักคักพอดีเลยพอดีเลย
ต้อง เออพอดีเลยพอดีบ่เอาเอามางออกก่อน
และพอดีบ่อยู่
และและละมั่งไว้เหรอ
มางลูกเกี้ยงลูกเกี้ยงนี่
ที่
มางอย่างก็ลำกี้โยงน่าจะ
ครับ และดูเก่งนะเก่งว่าเมื่อกี้เนาะ
อย่าปะนัง มางตัวใหญ่ก่อน
นะ
น่ะมาพูดเลยเนี่ยแหละ
อันก็โยโย่เอาออกหินใหญ่ก่อนเด้อ
ลูกเล่นอยู่
วิธีมางนางไม้ตาย ที่มางนี่ก็มางแต่เทิงบ่เนาะ
เอา มั่งแต่เทิงก่อนพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าบ่ให้มันลงมันทับแหเฮาเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่คือเทคนิคการมางปกเนาะ
นี่ เอ๊ะ
ยอดพูด
เดือพูดลูกเก่งนะ
โอ้พากันมุดแล้วจะได้จะได้อาจารย์
เต้นเต้น
ได้อยู่ว่าอาจารย์มีอยู่ว่าป้าวะ
โอ้เรื่อยๆเรื่อย
โอ้เบิ้งเบิ้งได้ได้ตัวได้ล่ะน้องชาย
ๆอยู่ได้อยู่
นี่
เต็มเลยเสียงนี่เต็มเลย
นี่อีกยังอีกอยู่ในกระตุกก่อน <laughs> นำเนาะพี่น้องเนาะนี่พี่น้องเอ้ยได้แล้วครั้งหนึ่งพี่น้องเอ้ยนี่
น้ำเที่ยง
โอ้เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เห็นขาวบ่อยู่ในเห็นบ่มันสีขาวๆอันบ่แม่นในอื่นเด้อ
ตั้ม
<laughs> นี่พี่น้องเอ้ยนี่ปลาเนาะนี่
เรื่อง
ปลาน้ำปลาอีกกี่หม่องอ้า เริ่มปลาปลาเยอะนี่นี่นี่ปลาปลาพี่น้องเอ้ยปลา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 
กองตายชูชีวิตออกจรัดกระเดก
นี่พี่น้องนี่ โอ้ กับทีมงานพี่น้องเอ้ยทีมงานบ่าวสีเทียนกับอาจารย์ นี่ นี่น้องๆคนกำลังหาปลา
นี่แล้วเขา
กับหัวหน้า นี่
อ่ะ
โอ้ใช่ได้แล้วได้แล้วโอ้สองตัวเลยพี่น้องเอ้ยโอ้คัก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 มานมานอาจารย์ได้ตัวหนึ่งแล้ว โอ้ปลาตองพี่น้องเอ้ยปลาตอง
ไว้แล้วอยู่นะหมดกล้องกินอะไรอยู่นะหมดกล้องเดี๋ยวไว้ไว้ไว้เงินหมดกล้องไว้
เอ้ยมอนี่พื้นด้วยมอนี่เอ้ย
หมดกล้องไว้หมดกล้องไว้
อ่าสิยกเลยยกแล้ว มาตัวเยอะก็ได้กันไม่จอยอยู่ เอ้ยอยู่ในนี่พี่น้องเอ้ย
เรียโต้ยิงแล้ว
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มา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  เอฟ ซี ทั้งหลาย
มามามาโจโจโจ
นี่ มาหาปลานี่ดู ได้ปลาหลาย
อยู่อะไร โย่โย่อะไร
นี่ได้อีกแล้วเนี่ยอาจารย์นี่ ปลายังจานปลายัง
โอ้ ปลาตองปลาตอง
โอ้ปลาตองพี่น้องเอ้ย
ปลาตองปลาตองนี่
นี่ปลาตองเนาะพี่น้องเนาะ
นี่นี่
เห็ดลาบเนาะพี่น้องเอ้ยปลาตองอุ้ยมือมันนำเดี๋ยวลืมอ่ะ
เอาปลาเครื่องเว้ยพี่เชฟปลาเครื่อง
โอลาเลย
จับปลาเครื่องเว้ย
มาเลยลูก อีโนการลงทุน
จับปลาเครื่องออกมาสิ
ไอ้ว่าเป็นเป็นตับซักคนเนี่ยไอ้เตี้ย
นี่อาจารย์เพิ่นกำลังจับพี่น้องเอ้ยจับอยู่ไหน จะอันต้มไหมล่ะ เออกำลังต้มเนาะต้มแห้ก่อน
หมอแล้วหมอแล้ว หมอสิได้จบ หมอสิได้จบเลย
อะไรไม่สังเกตก็มาให้ตึงกี่เหรอ ตึงหมอนหลวยหรือก็ลืมอยู่
เดี๋ยวว่าปลาเครื่องมาปลาเครื่องมาถ่ายคลิปมั้ย
เดี๋ยวดูพูด ไม่รู้ถ่ายคลิป
นะครับรอลุยและจะอย่าจบโลไปเลยนะ ระยะประมาณลุยอยู่เนาะ
โอ้ย
ได้ปะ
โลขนาดนั้น
ได้ปะ
ราไม่นะ ไปหลับมือจื้อเลยนะพูดเลยเออ
หมายความว่ามันโลหันมันออกเนาะพี่น้องเนาะ ปลาออก เพิ่นว่ามันโลมันโลของยาเนี่ย เออประชาชนอ่ะ
ตั้งไม่กันละ
นี่ ทีมงานเนาะหลังจาก เอาปลาขึ้นมาจากน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ปิ้งบัดนี่โอ้
นี่ปลาแค่
ลายเลย
แซ่บ
ปลาอีสังอ่ะ
ปลาแค่
ปลาแค่เนาะ ปลาแค่ บ่แม่น บ่แม่นปลาบ่แม่นแค่ตัวมันอยู่อันนั้นนะเนาะ อันนี้มันเป็นปลาเนาะ
ปลาดอกแค่
ปลาดอก โอ้ตัวหม้อนั่นแห้งคัก มันเป็นแบบ
กาเจอ
กระหัวใจเนาะของเพิ่นเนาะ
ระวังหัวใจไป
โอ้ยังลายพี่น้องเอ้ยนี่นี่ บ่ทันได้เครื่องคุซ้ำเนาะ ลายลายลาย นี่
อืม
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
อยู่กับเล
มาเด้อพยักเด้อ นี่ เบิ่งบ่าวสีเทียนสิเลือก ตัวแซ่บๆสิปิ้งนี่พี่น้องเอ้ย
เครียดเองเหรอ
เลือกก่อนไปดื้อเลยเสียปรุเลยโอ้ละแหละปิ้ง มันลืมนัง
มันให้เครียด
จะตัวฮะ นี่ น่าใบหน้าละคักเจ้าคัก
อยู่กับป้าไงอยู่กับธรรมชาติเออ
นี่แหละแซ่บกว่าหมู่ไอ้อาน้องมึง
อยู่กับธรรมชาตินานๆแล้วบายใจเลยโอ้
จะจะจะอยู่ปิ้งฮะจะปรุเยบาร์น้ำก็หึม
ตรง
น่ะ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 
นะอันโจทำไมเช็ดเลยดีวันป่า
นี่ บ่าวสีเทียนสิปิ้งปลาตัวนี้พี่น้องเอ้ยตัวมันมีลายนี่เนาะ นี่
ป้ามีลาย
มันมีลายปลาตัวนี้
ทิกเลยละอม ดัง
อ่าปิ้งก่อนพี่น้องเอ้ยปิ้งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
วิ่งเตียวครบ นี่พี่น้องเอ้ย ปิ้งปิ้งปิ้งพี่น้องปิ้ง มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ปลาธรรมชาติแซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆหวานๆ อืม เหมือนน้ำตาลบ่ใส่มะนาว
มักอันนี้ไม่ได้
นี่พี่น้องเอ้ย
กินเลยตามเลย
นี่
เออ
ก้อยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งนี่ก้อยเนาะ อาจารย์เนาะ สู้สู้ฝีมืออาจารย์แล้วมื้อนี้อาจารย์สู้ฝีมือแซ่บๆก้อยเลยพี่น้องเอ้ย ก้อยน้ำปิ้งน้ำ นี่ โอ้คัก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 
เอาขี่มันนำ
เอาขี้มันออกเนาะพี่น้องเนาะ ขี้มันออกเลย
จอละมือใครแน่นะ จำแน่ฮุบแพ้นะ
แน่โทรภาพนี่
เสบ เสบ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 
ฮีโร่ใช่
เสบ
กดไลค์เบิบ
นี่
นี่นั่น
อาจารย์เฮ็ดก้อยเนาะอาจารย์เนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
อาจารย์อาจารย์สิพา ลูกศิษย์มาเฮ็ดก้อยอยู่เซ่พี่น้องกินอยู่เซ่เลยเซ่ละน้อง นี่พี่น้องเอ้ย โอ้เขาล่นใส่ถุงยางเลยเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
นี่ใส่ถุงยางเลยธรรมชาติ
ธรรมชาติธรรมชาตินะ
ธรรมชาติเฮาพี่น้องเอ้ย
ก็แบบนี้เลย
กินอยู่ป่าอยู่เซ่เนาะ เซ่ละน้อง นี่เบิ่งนี่ซอยผักอยู่
ใส่ละลายแก้ว
ปรุงกับปรุงเลยผู้กระล่นกับกระล่นเลยพี่น้องเอ้ย ผู้โคเล่เนาะโคเล่โคเล่เลย
ตัวหนึ่งได้สามต้นด้วยนะ แซ่บ
ผู้แก้มกับแก้มเลยเบื้องนั้น
ปลาแดกเนาะ
ปลาแดก
ตัวนี้ละกินกินปลา น่าบุจันใจละ มาหอมๆลงมา
หอมหอม หอมหุ่นอะหอมให้แน่ เอาบ่ได้หอมแก้ม
อ้าวเลยไปเสียแล้ว
บ่ได้หอมแก้มเฮานะใส่เอาหอมใส่นี่นะ
อ้าวมันตกไงที่เลย
นี่มันอะไรอ่ะตึกตู้อุดกันเลย
เอาเลยลงเลยหอมเอา
เอา
นี่พี่น้อง
แล้วบัด
โอ้ยเสียดายข้าวขวบ่หลายเนาะ
น่ะเน่งอ่ะ
หรือบางอย่างเนี่ยบ่ได้สังเกตอายอันเมื่อบางอย่างเนี่ยโอ้คันบ่โอกาสเลยตอนเพิ่นเมื่อ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะไปตึกน้ำตาลนะ
เอาอันนี้เลยนะ
ใส่น้ำตาลก้อย ก้อยปลามันจะขาดด้วยเนาะ
ไปนำหม้อแวง มื้อนั้นเด้เนาะอำเข้มเนาะ
คันเวกกัดเลยนะเวก
สุดท้ายมกกินกินบ่ได้นะ
มันแม่นชิ้นนั่นนะ
ไหนเลย
อ่ะเบิ่งเบิ่ง
แต่
สิมึ
มาเชี่ยเชี่ย
มามามาพี่น้องมา ใบเทียนเอาคำแรกแหกมานก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาคำใหญ่ๆเลย คำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย
ไปเดี๋ยวเลย
เออเด้อเด้อ มาจ้ะ นี่ก่อน
นี่ พี่น้อง
นี่พี่น้องเอ้ยนี่ นี่อ่ะจุดดึงเลยจุดดึงเลย มามามาคำแรกแหกมานพี่น้อง ก้อยปลาเนาะก้อยปลาอยู่เซลน้องพี่น้องเอ้ยนี่ อืม สีมืออาจารย์เพิ่นบ่ทำอีหลีพี่น้องเอ้ย บ่ทำอีหลีสีมืออาจารย์เพิ่นบ่ธรรมดาเนาะ
แม่น
แล้วบ่เออ
มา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 พี่น้องมา เอฟ ซี หมดทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ฮอดขั้นตอนในการกินแล้วพี่น้องเอ้ย กับน้องนุ่งเพิ่นและก็อาจารย์กับอ้าย
จะตะกัน
นี่
อัมเซวัน
ใช่วันเอเชีย
เอาได้พูดเลยเวทเอา
นี่นี่เอาเอา
เอากัน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ถือกันเองเลยได้
อวมใช้วันเลย พอดีต่อเจ้าเลยอ่ามันเลยอ่ะเจ้าเลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ อ่าหมดหมดหมดเลย
เอาหมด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 เขาใส่
หมดเขา นั่นแหละพวกบัวพรนั่นนะ
เฮ้ยไอ้น่ะ
สองเทื่อบ่โทรมาว่าโอ้บัวเอาขึ้นมา มานำมานำเลยแหละ
โอ้ยโอ้ย
พัน
มันจอดรถ
มันจอดรถเลยจอดไป
หารถโจกแรดเจ้าอยู่ล่ะ
แกแกยังเว้ย
เอาไปฮอดนี่รถจังน้อยเมืองเลยเจ้าลำบาก
ไก่
อ่ะกับตู้คุณเด้อมาเอาผมใช่อะไรแล้ว
เล่นจากก้อยเหรอจะโอนกันแน่จากก้อยเหรอ
เอาจับปิ้ง
โอนดูปิ้งนะให้ปิ้ง
ปิ้งจี้กินแล้วนะ กินแล้วนะโอ้ยเขาเว้ย
โอ้เขาอันนี้ก่อน
อาจารย์นั้น
เสียดายว่า เขาเขาคั่วบ่หลายปานใดเนาะ กันบ่นี่โอ้ไอ้พุดเมืองบางยานี่นะลืมนะ
คือว่าครบบ่ได้
คิดว่า
ท่านนั้นผม
มาไปหันกับปั๊บเลยเนาะ
มาหาผู้ปับเด้อ อ่ะหมดหมด
มื้อหน้านี่ วันที่แปดเนาะ แบบ
แปดเดือนสามแปดเดือนสาม
วันที่วันที่แปดเดือนสามนี่มีนัด
คือว่าอดบ่จันมันแหละจ้า
นับไปคือเลยเดี๋ยวชื่อไม่ได้เหรอไป นะ พิมพ์เสียง
จะด้วยไร
ไปเลยถึงชื่อใหญ่
เลยพิมพ์มาแกคืออุ้มคึม
กินกับกินกับกินบ่ต้องกินตัวเนื้อเนื้อเกลือ เตะใจเกลือ
อย่าใส่แล้วกินมีฮอตไม่เอกเลย
เราส่งเสียงไปเลยจะอยู่
แม่งเลยบอก
แต่ไม่รอยเสียอยู่เลย
ไม่เฮือบจะส่งหนังสือไม่ไปไม่เฮือบก็เลยหนังสือละ ไปมาลาไปจ้า
ผู้สาวมันจะเข้าเป็นหมด ตัวเองเลยบ่ยอมเข้าเฮียนบ่เป็นแล้ว
บ่าวอ่านมาเป็น
อืม
บ่ถึงอาจารย์ไหนที่แบ่ง ทางเออบ่ถึงกัน จากถามมาหน่อย ดูว่ากับแสบเนาะ บ่แบกว่า
คราวอีหยา
แบบบ่ถือบ่ถึง
สิบ่ได้นอนเลยบ่เนี่ย
จัดบัตรคือดีเลยเจ้า น่าจะดูเจียน
คัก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 บ่กินดิบคัก
เฮาบ่กินกันดิบกินก้อย
ดิบสดบ่กินนะ
มันเลือเฮาโพงปากหมู่นี่น่ะโอ้หลายโพด
ปั๊บเสาปั๊บมง ว่าแรงไรบนง้อย
แต่นะบ่นเราจังเลย
เฮ้ย ปรากูจุโดสโดน่ะเด้อเด้จำสโดมันจะไปแซงนั่งไงนึกกะจำว่าอีน่ะเฮา เออกะโยยงคือคือยงโย
สีเทียนว่าเรือเรือโป่งปาก ผู้ใดโป่งน้อยจะให้น้อยโป่งปากหน่อยผู้ใดโป่งปากใหญ่นะ
จ้ามันจ้า นั่นแหละจะรู้คือนี่เนาะ
เรือจะสิทานเนาะ
จากอันก็ยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวหลังจากปรานจาหุแล้วกันมา ไม่กันนี่ละเสียนะไม่กันนี่อ่ะเสียดูบุงละโอนเอ็ม
จ้าละนะ
จ้า
จ่ายเลย
โอ้ย ทั้งมวนทั้งแดดทั้งเมาพี่น้องเอ้ยบ่แม่นเมาในอื่นในเมาแดด <laughs> ว่าซั่นเมามวนเนาะ อืม บ่มีสิ่งมึนเมาดอกอยู่นี่แต่ว่าบ่เทียนเมามวน
ยังได้ก้อยป้าเสียบ่เสียบ่
เออสุดสุดยอดซำนี้ละ
บ่แซ่บก็กินให้เบิด
คันบ่แซ่บสงสัยว่าอิ่มคันบ่เบิดนี่
เออแรงไรขู่นี่
อาจารย์ อาจารย์กินกินก้อยป้าแล้วต่อมาเฮ็ดหยังบ่
ต่อมากินปิ้งปลา
แม่นบ่
มากันนี่เว้ย
โอ้อาจารย์บ่สั้นเลยอาจารย์
ประมาณสิบนาทีมันบ่เห็นเลยบ่ จอมากกับเพิง
คือตลาดนั่นเลย
เอาเลยเหรอ ว่าปกเลย
หิวยาวปกกระเรนนะ ดีดีดีเดี๋ยวไหม ไอ้กระต้มแล้วไตกระลุ
น้อง
ดีแล้วเปลืองเราเปลือง จ้าปัญญาเลยใช่ไหม ลูกแก๊สแก้วตะระบาย
อะไรเอ็มย่อยเฮ้ได้พยายามได้เจ้าไอ้จ่าตะกูไว้นั่งเวียนเลย แล้วเราว่ายายเราปืนเกเรามาเฮ้ยเฮ้ยกรอกเฮ้ยไหลเลยตี เฮ้ยได้ยายกรอกเฮ้ยไหลเลยตีเรามาก็
ปกตะเมาเลย
เลยนั่งไงพยายาม
ยาไปน้ำหกหกเนี่ยเยอะตะเมาจ้วน ก็นะเท่าแล้วเดี๋ยวบ่ได้ก็ ยกหินก็บ่ได้ยกเฮก็บ่ได้
แต่ว่าแต่ว่าไปให้กำลังใจเขา
ปลากดกะปีก ปลาลากะปีก
ปิง
ปลากาดกะปีก
ปิง
ปลาตองคือมีให้ปีก
เออโรปลาตองเนาะ
เจ้าเจ้าปีเนี่ย
เออปลายังกินได้ยัง
ปลาตองลาย
ปีก
แม่นแม่นแม่น ไอ้ครบแล้ว
กามันหลาย ปีกมันหลายปลา
คอ คอไปให้เจ้าเอิงเนาะเนื้อเนาะ
เสียไปกองเสีย
ครับคอไปให้เจ้าเอิงเนาะ
มาแล้ว
ยังเจ้าเอิง